วันนี้ก็พี่ก็จะมาถามคำถาม Q&A เลยนะครับตอบคำถามดิ
のジョバーナには
เป้าหมายต่อไปของช่องคืออะไร อะไรเลยนะ บันนี่ชอบ คืออะไรไหมอะไร ไม่มีครับ ว่างเปล่านะ แมปเสร็จเมื่อไหร่ XD ก็ พี่ก็อาจจะประมาณ 4-5 เดือนนะโปรแกรมเขียนเองนั่นแหละ แต่ว่าพี่ต้องทำโมเดลก่อนนะ เมื่อไหร่ sub จะเท่ายอดวิว อิตูยูสุ ฉันจะร้องไห้เลย เมื่อไหร่ผมจะเป็นแฟนกับเขาครับ พี่ควรจะตอบไงดีเนี่ย ก็ต่อเมื่อเขาตอบรับว่า เขารักเองนะครับ หนึ่ง ทำยังไงถึงจะเอาชนะคนอื่นได้เกมต่อสู้ Pay to win นั่นแหละ Level and High FK Farm ขอ Robux ขอโบบักหน่อยครับ ปกตินี้ยังขอเราอยู่เลยเนี่ย My Friend มีเลขดีๆไหมครับ 597 89 พิมพ์เข้าไปใน YouTube นะครับ แล้วจะเจอ เกมอะไรดีสุดสำหรับพี่ก็คงจะเป็น เซโนเนียนะครับนะด้วยเนื้อเรื่องตึงเข้มนะ แล้วก็เป็นเกมที่พี่เล่นแล้วชอบนะ ลองมาจากเรื่องแรก เปิดหนังสือหน่อยครับนั่นแหละ ก็ฝากฟิลลี่เปิดหนังสือด้วยนะครับ คิดยังไงกับการโดน combo สุด epic โดยมี มัน epic จริงๆนะ ไม่ทันได้ตั้งตัวแบบ เบลอนะ ไม่ทันได้ combo นะ ก็นั่นแหละ เบลอ Wanna be a better.
このジョルノ・ジョバーナには。